สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน อาร์ วี และกิจกรรม อาร์ วี เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม มาทุกคนขออนุญาตแบบพิงเก้าอี้พูดแบบชิวๆนะ เพราะว่าผมแบบเพิ่งไปผ่าตัดถุงน้ำดีมาแบบมันก็ยังมีความเจ็บแผลเล็กๆนะ แล้วเพราะฉะนั้นเลยต้องแบบรีวิวแบบประหยัดเวลานะ จะได้อัดคลิปเร็วๆ แล้วก็ไปตัดเร็วๆ จะได้ไปพักผ่อนต่อนะครับ ก็อย่าลืมครับ ใครที่อยากจะซื้อสกินเติมคูปอง อาร์ วี ครับ ก็อย่าลืมร้าน Gor Or For นะครับ มีสองช่องทางนะ ทางแชทกับทางเว็บไซต์นะครับ ทางแชทก็ทัก Facebook มาเลยนะครับผม แล้วก็ฝากใส่บันทึกช่วยจำว่าเติมเกม Gor Or For นะ แล้วก็ส่วนทางเว็บไซต์นะครับ ก็เข้าไปได้เลย Gor Or For ดอท คอม นะครับ คูปองจะเข้าหลังจากที่คุณโอนเงิน ห้า นาทีนะครับผม วันนี้ขออนุญาต react แบบน้อยจริงๆนะ โอเค พบกับสกินใหม่ครับ มันคืออะไร Xenocore คืออะไรทุกคน คีโน Xenocore ของสกินใหม่เซฟิสนะครับผม เปรียบง่ายๆเลยทุกคน มันคือสกิน White Tiger นั่นแหละของ Omen น่าจะคล้ายๆแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณพลาดรอบนี้แหละ ยาวนะครับผม ไป ต่อไป อ๋อ มันมีสกินนี้กลับมานะ ในร้านค้าพเนจร ขออนุญาตไม่ได้สุ่มให้ดูนะครับ เพราะว่า หนึ่ง คือมันไม่คุ้มด้วย สอง คือทุกคนสามารถรู้ราคาอยู่แล้วนะครับ กดดูตรงนี้ได้เลยนะ อ่า ราคาเนี่ย มันจะอยู่ที่ สาม อันเนี่ย อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าๆนะ เจ็ดร้อยหนึ่ง นะครับ ก็คือ สิบ ช่อง เจ็ดร้อยหนึ่ง สิบเอ็ด ช่องเนี่ย หนึ่งพัน โดยประมาณนะ ส่วน อ่า สิบสอง ช่องเนี่ย พันห้าร้อย นะครับผม บอกเลยว่าสำหรับใครที่จะเหมานะ คุณต้องไม่มีทั้งสามสกินอะ ไม่ ไม่มีทั้งสามช่องอะ เออ ถึงจะคุ้มนะครับผม ไม่งั้นผมไม่แนะนำนะ เพราะมันไม่เคยมาขาย แปดร้อยเก้าสิบ อะ เดี๋ยวมันก็มาลงพวกร้านค้า วี ไอ พี ตรงเนี้ยทุกคน เออ รอหน่อยเดี๋ยวมันก็มาลงเนี่ย มันคือ มันคือประเภทเดียวกับลิเลียนาอันเนี้ย เออ นะครับ ใครที่แบบว่าไม่ได้รีบร้อนนะ ไม่แนะนำให้สุ่มเลยนะครับผม อ๋อ มา แล้วมีอะไรอีก กล่องนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับผม คือหลักๆอ่ะ มันจะมี มันจะมีตา limited อยู่แหละ เออ คือถ้าเกิดเราได้ เราได้ของเกลือ เราเปิดสองอัน เราก็ไปแลกของดีได้ นึกออกไหม เออ ก็เคย ก็เคยเล่นไว้แล้วแหละ หลักๆ คือเปิดทีละอันก็ได้ครับ ถ้าได้ของดีก็จบเลย แต่ถ้าได้ของเกลือ ก็เปิดต่ออีกหนึ่งอันนะ แล้วเกิดถ้าได้เกลืออีกก็เอาสองอันไปแลกของดี limited ส้ม ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท limit หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คูปอง limited ส้มก็พอได้อยู่ครับ แล้วก็มีปุ่ม โอเค วันนี้มีเซฟิตนะ คือเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบวกกับราคาปุ่มนะ ก็อยู่ที่ หกร้อยสามสิบสาม บาทนะครับผม เอาปุ่มด้วยนะ โอเค ขออนุญาตสุ่มเหมือนเดิม หนึ่งร้อย คูปองก่อนนะครับผม ไม่ลำใหญ่มาก ขอ ขอ ขอโทษ ขอโทษด้วยจริงๆทุกคนที่ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้สุ่มทุกกิจกรรมให้ดูนะ เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาปกติจะสุ่มให้นะครับผม ไป เนี่ยทุกคนเห็นดิผมแบบพยายามล็อกล็อกตัวไว้กับพนักพิงอะนะครับ ไม่เออโอเค แล้วสำหรับน้องๆที่อยากจะสุ่มนะ ผมแนะนำว่ากำหนดความเสี่ยงไว้นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ก็ก็จบไปก็ซื้อสดเนี่ยไม่ต้องลำไยนะครับผม เมื่อกี้ผมไม่ได้แม้กระทั่งปุ่มเลยด้วยซ้ำนะ โอเค ซื้อไป แล้วก็ skin เหมือนบัตรลดแรงจะไม่ได้นะ ผมหาข้อมูลมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้พูฟเองจริงๆ นะ โอเค ลุย
The day may end, but human courage will ignite in the cosmic night.
อ๋อ ใส่หน้ากาก ยังไง มังกร มังกรแดง แห่ โอ้โห อุ้ย มีหอกข้างหลังสี่อัน โอ้โห แวบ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 เหมือนจะนาคอส เหมือนในนาคอสอันล่าสุดอะที่หัวแดงๆนะ โอเค ตามนั้น โอเค ทุกคนเดี๋ยวขอไปแต่งโปรไฟล์ให้ดูแป๊บหนึ่งเซฟิสนะครับ ก็มีไม่กี่ skin น่ะ ที่เป็นแบบว่าระดับสุดยอดนะ หนึ่งคืออันนี้อะไรสตริงสตริงนะ toxic สตริงนะ อ่านี่ก็สวยแล้วนะครับผม ต่อไปครับที่แบบว่าหายากแล้วผมคิดว่าน่าจะแพงที่สุดนะ คือตัวนี้นี่หมูป่านะครับผมเซฟิสหมูป่า คือไอตัวหมูป่าได้ฟรี แต่ไอหน้าหน้าคนแบบเนี้ย คุณต้องครอบครองทั้งทันจิโร่ทั้งเนซึโกะแล้วก็อะไรอีกสักอย่างหนึ่งของมันอะอ่า อะไรอะมูราดชื่ออะไรอะเซเนสึนะครับผมเออต้องแล้วก็ต้องมีอะไรทุกอย่างของเรื่องนั้นอะคุณถึงจะได้หน้ากากหมูป่าแบบนี้นะครับผม ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอันที่แพงที่สุดแหละของเซฟิสนะ ต่อไปครับ นี่นี่เลย วันนี้นะครับผม C core N เออ นะครับผม มา อืม ก็เท่ๆนะครับ มือแบบมีไฟนะครับผมแบบ ถือถือกระบี่แบบจีนจีนรุ่นเก่านิดนึงนะครับผม แล้วก็กรอบก็เฉยๆนะครับผม อ่ะ ตามนั้นทุกคน ทุกคนดูดิแม่งโคตรคล้ายๆเอเออร์ลเลย เออ แดงๆเหมือนกันเลย อ่ะ ไป
Human courage will ignite in the cosmic night.
อะไร today my aim แปลว่าอะไรแบบ จุดหมายของฉันเลยเหรอ เออ ไม่รู้เหมือนกันทุกคน ตามนั้นตามนั้นไป อ๋อ ปุ่มนิดนึง ปุ่มนิดนึงก่อน มีแต่ปุ่มนะครับ ไม่มีป้ายนะ ก็เฉยๆนะครับ ปุ่มอ่ะ เออ แต่แต่กดแล้วก็สวยเหมือนกันครับ ก็เอาปุ่มหรือไม่เอาปุ่มก็แล้วแต่ทุกคนแล้วกันผม แต่ถ้าแบบ ถ้าผมไม่เป็น creator ผมก็ไม่ได้เอาปุ่มนะ จริง ๆ นะครับ อันนี้เป็นแบบ tag tag พิเศษนะ N core อะไรของมันนะ C core สักสักอย่างหนึ่งอ่ะ ตีธรรมดาครับผม ฟาดขวาซ้าย ฝาขวาซ้ายฝาซ้ายเลย แล้วก็มีมีฟาดพร้อมกันด้วยนะเมื่อกี้เห็นแอบแวบนะครับผม ตามนี้ โอเค มา skill หนึ่งนะครับผม สไลด์ สไลด์ออกไปเป็นมังกรแดงเล็กๆนะครับผม มันมังกรไหม โอเคไป skill สองครับคาดหวังครับจิ๊ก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 ก็แอบจืดนิดนึงเหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคเป็นพุ่งเป็นหอกแบบสีทองกับแดงนะทองแดงเลยตามนี้ไปครับ skill ที่สามครับเหยียบนะมันคืออะไร Death from above ใช่ไหมนี่การเหยียบนะครับผมพื้นแตกแบบแตกแบบแตกจริงๆครับแล้วก็มีตัวเหมือนมังกรเอ๊ะมามันใช่มังกรป่าวะหรือมันคือม้าวะทุกคนม้าว่ะใช่ไหมมันน่าจะม้านะเออม้าม้าทุกคนตามนี้เลยตอนนี้เหมือนเซฟิสอะถ้าเกิดว่าเราเอา ulti ไม่โดนหรือว่า ulti ฟาร์ม creep อะมันจะลด cooldown ลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับนึกออกไหมทำให้แบบถ้าเราออกของ cooldown แบบสี่สิบอะเวลสุดท้ายเราใช้ ulti ได้ทุกๆสามวิเลยนะเลือดโหดนะเออก็กึ่งกึ่งนาคอสเลยนะแต่ว่าเหมือนผมไปดูช่อง เจ โอ พี มาคือ ulti อะมันจะใช้ mana เยอะนิดนึงเว้ยทุกคนเออถ้าใช้ถี่ขนาดนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่อง mana นะโอเคมาดูท่าสุดท้ายครับท่า warp ครับโอ้ my god โอ้ my god
เลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหโอ้โหสวยนะครับหนึ่งคือตอนแรกทุบพื้นก่อนบังครับแล้วก็ลอยแยกมาครับผมม้าวิ่งมาอันนึงหมุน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 ลอยแยกครับผม warp ขึ้นไปครับโอ้โหเอาเดือดนะครับผมโอเคมาสรุปราคานะครับถ้าเอา skin อย่างเดียวนะห้าร้อยหกสิบเอ้ยห้าร้อยแปดสิบหกบาทเจ็ดร้อยสี่สิบคูปองอันนี้ skin อย่างเดียวนะครับถ้าในเว็บไซต์มันจะมีแพ็คอะไรสักอย่างหนึ่งแต่นั้นในเว็บแล้วก็แพ็คที่แบบเอาปุ่มด้วยนะครับก็หกร้อยสามสิบสามบาทแปดร้อยห้าคูปองแพ็คนี้จบนะครับส่วน skin นาตาย่าไม่แนะนำให้สุ่มด้วยประการทั้งปวงนะครับผมแล้วก็ผมไม่แน่ใจเลยว่าจะมีกิจกรรมอะไรเข้าไหมนะเออโอเคครับพรุ่งนี้น่าจะพอมีแหละมีวงหวงวงแหวนเดี๋ยวรอดูสุขภาพก่อนทุกคนนะโอเควันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย